จากนี้ก็คงจะเอาช้างออกจาก ต้นไม้นะครับ เวลา ตอนกลางคืนนะครับผม เวลามีฝนตกนะครับ ก็จะเอาช้าง ให้ห่างจากร่มไม้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม ตื่นเช้ามาครับผมก็มา เจอนะครับผม ต้นสนนะครับ ต้นไม้ ล้มนะครับผมเมื่อคืนฝนตกหนักแล้วก็ลมพายุ แรงมากๆเลยนะครับ โชคดีนะครับผมที่โชคดีมากๆเลยที่ไม่ ล้ม ทับช้างนะครับผม ก็คือเป็นผลดีนะครับที่เรา ไม่ผูกช้างอยู่ใกล้ต้นไม้นะครับผม แต่ก็หวาดกลัวนะครับหวาดเสียวเหมือนกันนะครับผม จากนี้ก็คงจะเอาช้างออกจาก ต้นไม้นะครับ เวลา ตอนกลางคืนนะครับผม เวลามีฝนตกนะครับ ก็จะเอาช้าง ให้ห่างจากร่มไม้นะครับ ผมเอาข้าวหมื่นกับน้องใบตองเอาไว้ที่โล่งเลยนะครับผมไม่มีต้นไม้ใหญ่ แล้วก็ไม่มีต้นไม้อย่างอื่นอย่างใดเลยนะครับ ก็กลัวแบบนี้ครับตามที่เป็นข่าวนะครับผมเคยเห็นนะครับ ต้นไม้ล้มทับช้างก็ แบบนี้นะครับผมแบบนี้เพิ่งมาเจอนะครับ เพราะต้นไม้ต้นนี้มันก็ ผุนะครับผมด้านล่างผุ ก็ต้นไม้ใหญ่พอสมควรนะครับ ถ้าล้มทับช้างนี่ก็มี อาการ เจ็บไม่น้อยเลยนะครับผมถ้าล้มทับช้างนะครับแบบนี้นะครับ พังแม็กกี้ครับอยู่ตรงนี้นะครับ ดีนะครับผมที่มีน้องๆ ควาน มานอนเฝ้ายามนะครับผมควานก๊อฟกับควานตาลนะครับ มานอนเฝ้า นี่ครับผม เรามี ผ้าใบกันสาดนะครับผมอย่างดีนะครับน้องก็นอนได้นะครับ ถ้าไม่มีผมบอกได้เลยครับเมื่อคืนลมแรงมากครับ ลมพายุแรงกระโชกมากเลยครับทั้งลมทั้งฝนนะครับ ตกหนักตกหนักตกแรงมากๆเลยครับ เมื่อกี้ คงตกใจนะครับผม ต้นไม้อยู่ดีโค่นลงมานะครับ นี่ครับผมคือสาเหตุที่ผม เจอแล้วก็ทนไม่ได้นะครับผมก็เลย เปิด โครงการนะครับผมสร้างบ้านนะครับเพราะว่า อันตรายนะครับผมอันหนึ่งก็เรื่องหนึ่งก็อันตรายกับ ภัยธรรมชาตินะครับผม ก็เลยต้องรีบทำนะครับผม ผมก็ขอบอกนะครับผม ตารางการไลฟ์สดของช่องพังคำหมื่นนะครับ ในการทำบ้านนะครับ ก็จะมีวันจันทร์ วันอังคาร แล้วก็วันพฤหัสนะครับ เริ่มตั้งแต่ 16 นาฬิกานะครับผม เป็นต้นไปนะครับ 3 วันนะครับ วันจันทร์ วันอังคาร วันพฤหัสนะครับ แล้วก็จะมีการไลฟ์สดวันพุธ ศุกร์ อาทิตย์ ก็คือพุธ ศุกร์ อาทิตย์นี้ก็คือไลฟ์ในกลุ่มนะครับ คือไลฟ์กลุ่ม คือไลฟ์รวมกลุ่ม คือเราจะเอาคะแนนมาช่วยช้างที่ไม่มีช่อง YouTube นะครับผม ไม่มีช่อง YouTube แล้วก็ไม่มีการไลฟ์สดขายผลไม้นะครับผม ผมก็เลยจะทำกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อจะช่วยเพื่อนๆด้วยกันด้วยนะครับผม ไม่ใช่ว่าจะออกมาสร้างบ้านตัวเองแล้วทิ้งเพื่อนๆนะครับผม ผมก็ทำไม่ได้ครับ ก็เลยจับรวมกลุ่มทำกิจกรรม แล้วก็เอาส่วนหนึ่งมาปันผลให้เพื่อนๆนะครับ รวมด้วยกัน 11 12 13 เชือกนะครับผม ผมก็เลยคิดว่า เอาจุดตรงนี้มาช่วยเพื่อนๆด้วยนะครับผม วันจันทร์ วันอังคาร วันพฤหัสนี้ไลฟ์ทำบ้านของพังคำหมื่นนะครับผม พุธ ศุกร์ อาทิตย์ของกลุ่มนะครับผม แล้ววันเสาร์ก็มีช่องชีดอคุณเงินก็ไลฟ์ทำบ้านเหมือนกันนะครับ เราตั้งใจเอาไว้คือนะครับผม เพื่อนๆจะร่วมกันช่วยทำบ้านของคำหมื่นให้เสร็จก่อนนะครับ พอบ้านของคำหมื่นเสร็จ เชือกต่อไปก็ค่อยเริ่มขึ้นมาว่าจะเอาเชือกไหนทำต่อนะครับ คือจะทำบ้านไปทีละหลังทีละหลังนะครับ จะให้ครบทุกเชือกนะครับผม ค่อยๆทำไปนะครับ ถึงจะไม่ได้เร็ว แต่ก็ต้องได้ทุกเชือกนะครับผม เพราะว่าช้างอยู่ที่นี่ไม่มีที่อยู่นะครับ เราก็ต้องพยายามทำแบบนี้นะครับผม เพื่อจะได้ครบทุกเชือกนะครับผม นะครับ คำหมื่นของเราอยู่กลางแจ้งเลยนะครับผม ไม่ต้องกลัวอันตรายนะครับผม ตอนกลางคืนนะครับผม แต่ก็อยู่ตากฝนครับผม ก็ช่วงนี้ก็สู้ต่อไปก่อนครับผม สู้แบบนี้ไปก่อนนะครับผม เพราะว่ากำลังจะเริ่มสร้างบ้านให้คำหมื่นนะครับผม คำหมื่น ฝั่งนั้นก็เป็นบัวตองครับ น้องบัวตอง เอา นี่เราอยู่ห่างจากต้นไม้ใหญ่มากแล้วนะครับผม ก็ถือว่า ไม่อันตรายนะครับผมตอนกลางคืนนะครับผมก็พอ อยู่ได้ครับ สถานที่ก็ เป็นดินทรายนะครับผม ก็อันตรายมากครับผมเมื่อคืนนะครับผมฝนตกหนักมากเลยครับยอมรับว่ามีตั้งแต่ตกมามีเมื่อคืนนะครับผมหนักแล้วก็ลมแรงด้วยนะครับผม ลมแรง ถึงกับต้นไม้โค่นได้เลยนะครับผม ก็ถือว่าอันตรายนะครับผม มอมแมมเลยนะครับผมเล่น น้ำฝนเล่นโคลนทั้งคืนนะครับดูคำหมื่นของเรา แต่ว่าโชคดีนะครับผมตรงนี้เป็นดินทรายนะครับผมน้ำไม่ขังนะครับ น้ำไม่ค่อยขังนะครับ อยู่เป็นดินทรายช้างก็จะ ไม่ค่อยเปื้อน โคลนหรือว่าไม่เป็นดินเหนียวนะครับจะล้างง่ายนิดนึงนะครับผม ถึงเนื้อตัวจะมอมแมมแต่ว่าไปลงอาบน้ำก็สะอาดเลยนะครับเพราะว่าเป็นดินทรายนะครับ เวลาเดินเวลาอะไรช้างก็ไม่เฉอะแฉะนะครับนี่แบบนี้ดินทรายนะครับ อ้าวให้กินแล้วก็โยนทิ้งอีก น้องบัวตองสงสัยอยากจะไปหา คำหมื่นแล้วครับนี่ เพราะเราอยู่ด้วยกันหลายคืนแล้วครับนี่เราเอามาให้เขาได้เจอได้เห็น กันทุกคืนนะครับผมนอนใกล้กันทุกคืนนะครับ แต่ว่า น้องบัวตองนี้ ไม่เป็นไรแน่นอนครับแต่ผมกลัว เจ๊นะครับผมกลัวเจ๊คำหมื่น จะยังไม่รักน้องนะครับผมก็เลยยังไม่ค่อยกล้า ที่จะ เอาเข้าไปใกล้กันนะครับ เราก็แค่พยายาม เดินผ่านเดินเฉียวแล้วก็นอนใกล้กันนะครับผม เพื่อจะให้เขา ได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับแล้วเราก็ เชื่อใจนะครับให้เขาได้อยู่ด้วยกันได้นะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ห่างๆกันไปก่อนนะครับ เพราะว่าเจ๊ใหญ่ของเราเชื่อใจไม่ได้ครับ เจ๊ใหญ่ของเราไม่ชอบเด็กนะครับผม บางครั้ง รักอยู่ดีๆ น้องตัวเล็ก หยอกไปหยอกมาก็รำคาญนะครับ สำหรับคำหมื่น เจอมาหลายเชือกแล้วนะครับผม รักเด็ก แต่ว่าเวลาเด็กหยอกบ่อยๆ จะหงุดหงิดง่ายครับ ก็เลยเกิดอาการโมโห ผมก็เลยไม่ไว้ใจนะครับผม เลยไม่ไว้ใจช้างเด็กนะครับผม แต่ละเชือกดูเอาไม่ได้ครับ มอมแมมมากเลยครับ ก็วันนี้ก็มาเจอเหตุการณ์นะครับผม ต้นไม้ล้มโค่น ก็อันตรายนะครับผม เห็นแล้วก็โล่งอกนะครับ ที่ไม่ล้มมาหาช้างนะครับผม ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับวันนี้ครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ